เนี่ยดูได้เลยเนี่ย อ่านดูเนี่ย ดูเลยเนี่ยดูไปกี่วันแล้วอ่ะ เนี่ยทั้งวันอ่ะ เมื่อวันศุกร์อ่ะดูทั้งวัน
ผมถ่ายให้แล้วทำไงต่อ
ดูนะ ตั้งแต่ เนี่ยทั้งวันศุกร์อ่ะดูนะตั้งแต่เนี่ย วันศุกร์อ่ะดูมาตลอดเลยอ่ะ เนี่ย
พี่ในการีน่าผมส่งให้แล้วอ่ะ
อะไรส่งอะไรมา
ในการีน่าของผมอ่ะผมส่งให้แล้ว เนี่ยมันโหลดเสร็จแล้วกดกาบาทป่ะตรงเนี้ย
อะไรอ่ะไหนอ่ะ
ในการีน่าผมอ่ะ
ไหนอ่ะไม่มี
ในการีน่าผม
เนี่ยนะ กด login ส่งผิดขอโทษ login วิ่งเรื่อยไป
ใน ตรงคำว่า REMEMBER กดกาให้มันเป็นกาบาท
บอกว่า login
ไม่ต้องเป็นกาบาทใช่ไหมเออ
บอกให้เขา login
ก็ล็อกอินแล้ว
อืม